ผู้บัญชาการน.รุดสอบ ยีนไทรน้อย มือยิงน.ศาสตราจารย์เทคนิคดุสิตดับอ้างถูกทำร้ายก่อนต้องป้องกันตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจและพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจได้สั่งการพลตำรวจโททิติ แสงสว่างผู้บัญชาการน.พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสสบชน.พลตำรวจตรีสันทัดละยางกูลผู้บังคับการน ศูนย์จุดหนึ่ง พันตำรวจเอกวรพจน์รุ่งกระจ่าง รองผู้บังคับการสสบชน.พันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กกล้า พันตำรวจเอกศักยะแสงวันรองผบกน ศูนย์จุดหนึ่ง พันตำรวจเอกธัญพัฒน์บุญสุขผู้กำกับการสสสองบกสสบชน.พันตำรวจเอกวิชัยสนสกุลผู้กำกับการหนึ่งบกนหนึ่ง พันตำรวจเอกไตรเทพ แพทย์รัฐผู้กำกับการสน.ดุสิตร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลสืบบกนหนึ่งและสืบสน.ดุสิตได้ร่วมกันจับกุมนายอัครพลสิริเมคานนท์หรือยีนไทรน้อยอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ตามหมายจับศาลอาญาที่จเศษ สี่พันเก้าสิบเอ็ด ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฐานความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนติดตัวไปในตัวเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้าน หรือที่ชุมชน และพาอาวุธ อาวุธปืนและมีด ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมได้ที่บริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์สามแยกห้า โดยพลตำรวจโททิติได้รุดสอบสวนผู้ต้องหา โดยให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงนักศึกษาที่เสียชีวิตให้การว่าตนเองป้องกันตัวจากกลุ่มของผู้เสียชีวิต เนื่องจากกลุ่มของตนเองถูกทำร้ายก่อน ทั้งนี้จะนำส่งพนักงานสอบสวนสนดุสิตเพื่อดำเนินคดีต่อไป